Spoil นิดหนึ่งว่าด้านหน้าที่เห็นอยู่นี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นของอร่อยที่เคยออกรายการปัญญา 5 ดาวมาแล้ว และไม่ใช่แค่ 2 ร้านนี้เท่านั้น ทุกร้านที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นร้านที่เคยออกรายการปัญญา 5 ดาวมาแล้วทั้งสิ้น อยู่บ้านเป็นไง นั่งน้ำลายสอเห็นแล้วอยากกินใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปไหนไกลไม่ต้องไปตามหาทีละร้านวันนี้รวบรวมเอามาไว้ให้ครบ และที่สำคัญนี่ เดี๋ยวจะได้ชิมด้วย เดี๋ยวจะได้ชิมกันด้วยคนละคำสองคำนะคะ ฉะนั้นอยู่กันก่อนนะคะ เอาขอเสียงให้ชื่นใจหน่อยสิ วันนี้มีของให้ชิมฟรีนะขอเสียงดัง ๆ หน่อยสิ น่ารักมากค่ะอุ๊ยคุณพี่ท่านนี้มีแถมมีแถมมีแถมด้วยนะคะ เอาล่ะตอนนี้ถ้าพร้อมแล้ว ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะคะ พี่ตาปัญญาและคุณหยกรินลดาจากข่าว Workpoint23 จะขึ้นมาบนเวทีพร้อมกับทำเนียบร้านอร่อยของปัญญา 5 ดาวทั้งสองร้านนะคะ พี่ตุ๊กตาบ้านอีสานและครัวชลดาโดยพี่แหม่มอ้าวขอเสียงปรบมือเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ด้วยกันหรือว่าจะมี
ค่ะ
มีมีมีแนะนำมาด้วยเลย
ใช่ค่ะ
อุ้ยนี่ใครอ่ะ
เออ
นี่บุคคลสำคัญนะ
เคยออกรายการมาแล้วด้วย
วันนี้เอามาอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
อ่าปกติเราเดินสอง เนื่องจากว่าไปออกรายการปัญญาห้าดาว พี่ตุ๊กตาเสื้อสีชาชา
ได้
ค่ะ
นมเนี่ย
ค่ะ
นะ แกไปได้เอ่อเงินทองเยอะแยะมากมาย
ได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และไปพกไว้ข้างขวา ขาก็เลยรับน้ำหนักเงินข้างเดียว
โอ้โห เงินหนักไปหน่อย
เป็นอย่างนี้ไปเลย
เพราะเวลาสะพายกระเป๋าเงินเนี่ยจะสะพาย
ค่ะ
นะ
ข้างหนึ่งไป
อ่าวันนี้จะมีเอ่อพี่หยกจะมาช่วยด้วยพี่
เออ
สวัสดี
ค่ะ
สองด้วยไหม
ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวให้
หรือดูด้วยกันทั้งหมดเลย
เดี๋ยวให้พื้นที่เวทีนี้ได้เลยเต็มที่เลยนะคะ
อ่า นี่คือตัวอย่างของสองร้านที่ได้รับการไปออกรายการปัญญา 5 ดาว แล้วก็เป็นร้านปัญญา 5 ดาว
ค่ะ
นะ เราพูดก่อนแล้วก็ไม่ให้เขาพูด เราจะแย่งเขาพูดหมด แต่เราพูดสั้นๆก่อน
ค่ะ ค่ะ
พี่แหม่มนี่ก็ร้าน
ครัวชลดาค่ะ
ครัวชลดาอยู่ที่ช
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ
อำเภอบางละมุง คนมุงมากที่สุดคือใคร
ชลดาค่ะ
โอ้
อ้าวไม่ฮาไม่ฮาไม่ฮาข้ามไปอ้าวพี่พี่แหม่มพี่แหม่มร้านอะไร
แม่ตุ๊กตา
อ่ะพี่ตุ๊กตาโอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกคุณลีว่าเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อมั่งเลย
เออพี่ตุ๊กตาพี่
แม่ตุ๊กตาแม่
ค่ะ
ตุ๊กตา
จ้ะ
อันนี้สมุทรสงคราม
ค่ะ
ค่ะ
นะ
แต่ร้านอยู่ที่นี่นะคะศาลาธรรมศพซอยยี่ห้าใกล้ตรงนี้นี่เองใกล้ตรงนี้เอง
ร้านอยู่ อ่าใกล้ตรงนี้ บอกตรงนี้คือนั้นอันนี้เป็นตัวแทน
ค่ะ
วันนี้นะตั้งแต่วันที่ 14 แล้วจะถึงวันที่ 20 นะจะมีอ่าร้านต่างๆ ของปัญญา 5 ดาวนะร่วมๆร้อยร้านนะวันนี้ก็จะเสาร์วันเสาร์ก็จะเยอะหน่อย แต่ตรงนี้จะเป็นการสาธิต
ค่ะ ค่ะ
สาธิตว่าเวลาเราถ่ายรายการเนี่ยทำยังไง ก็เอาคร่าวๆให้ได้เห็น ถ้าเป็นของจริงนะ จะมีทั้งกล้องมีทั้งฉาก มีเจ้าหน้าที่วิ่งไปวิ่งมา ปัญญาจะเหนื่อยมาก แล้วก็ถูกผู้กำกับใช้ชี้ ปัญญาต้องวิ่งไปตรงนั้นตรงนี้ เดี๋ยวถ้าเล่าละเอียด ทุกคนก็จะน้ำตาไหล
เป็นช่วงเวลาเดียวที่ทีมงานสั่งพี่ตาได้นะคะ
แล้วก็จะสงสารปัญญา โอ๊ยทำไมทำงานหนักเหลือเกินอะไรต่างๆใช่ไหมตัวเอง
ค่ะ นี่จำลองไฟจำลองอะไรเหมือนสตูเลยนะคะ
ใช่เปล่า
ใช่ โอ้โหเห็นแล้ว
เอา
เออไม่ใช่แค่นี้นะ สั่งหนึ่งเล่นสิบนะคนเนี้ย ก็เลยยาวใหญ่เลยทีนี้
อืม
อะไรยาวใหญ่
ค่ะ
เออ น่ะเห็นไหมเอาแล้ว
เข้าใจ
เล่นใหญ่ดำเนินรายการยาว
แต่เถอะ เล่นใหญ่เออเล่นใหญ่
เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นจำเป็นการจำลองบรรยากาศของการที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายรายการนะในรายการก็จะเป็นสองร้านเดี๋ยวนี้จะเป็นร้านชนร้าน
อืมแต่ น่าชื่นใจค่ะ
แต่ไม่ใช่ชนกันจริง
ค่ะ
ๆ เหมือนรถยนต์จะมาชนกัน
ค่ะ
แต่มาปะกัน
ป้ากันหันเนาะ
นะ เออเพราะฉะนั้น
เดี๋ยววันนี้จะให้เป็นร้านชมร้านด้วย อ่า ลองให้
วันนี้ก็เลยเป็นการสาธิต
ชิมกัน
นะ